สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรา ขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่มีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกวันหนึ่งนะครับ วจนะของพระเจ้าในวันนี้ก็อยากจะหนุนใจเราในท่ามกลางความยากลำบากนะครับโดยเฉพาะน้ำที่ท่วมเนี่ยนะครับ ฝนที่ตกหนักแล้วทำให้น้ำท่วมหลายคนต้องย้ายบ้าน ต้องออกไปจากบ้านตัวเองแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นนะครับ <coughs> ก็อยากจะหนุนใจเราด้วยพระธรรมสดุดีบทที่55ข้อ22นะครับ <coughs> พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าจงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้า และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้ คนชอบธรรมคลอนแคลนเลยอีกครั้งนะครับจงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้าและพระองค์จะทรงค้ำจุนท่านพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย สดุดีบทที่55ข้อ22ข้อนี้ก็หนุนใจเราอย่างมากนะครับโดยเฉพาะหลายคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับทางแม่สายเราก็น้ำท่วมนะครับตั้งแต่วันนี้ตอนเช้าเลยหลายคนต้อง ออกจากบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็มีทางที่จังหวัดสระแก้วนะครับมีผู้รับใช้คนหนึ่งก็โทรมาก็บอกฝากอธิษฐานเผื่อด้วยเพราะว่าทางนั้นก็ติดกับเขมรก็ที่ติดกับชายแดนก็ต้องย้ายหนีเข้ามาแล้วก็มาพักอยู่ที่โบสถ์เขาก็ประมาณ 20-30 คนนะครับ ก็อยู่ในความยากลำบากนะครับผมอยากอธิบายพระคัมภีร์ข้อนี้อยากจะในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ นะพระคัมภีร์ตรงนี้หนุนใจเราผู้เขียนนะครับกษัตริย์ดาวิดหนุนใจเราให้เรามอบภาระของเราไว้กับพระเจ้า คำว่าภาระตรงนี้ให้เรามอบภาระคำว่าภาระตรงนี้ในภาษาฮีบรูเนี่ย สามารถหมายถึง ของประทาน ของประทานตรงนี้หมายถึงสถานการณ์ที่พระเจ้าประทานให้หรือ ของบางอย่างที่พระเจ้าประทานให้ที่มันกลายเป็นภาระมันกลายเป็นความยากลำบากเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ยากลำบากยกตัวอย่างเช่นพระเยซูอยู่ในสวนเกสเซมาเนพระเยซูอธิษฐานบอกว่าถ้าถ้วยนี้เลื่อนไปได้เนี่ยก็ขอให้เลื่อนไป อันนั้นเป็นแต่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระเจ้า ดังนั้นหมายความว่า พระเยซูก็ต้อง เดินไป เส้นทางที่ไปสู่ไม้กางเขนพระเยซูต้องแบกไม้กางเขนและพระเยซูก็ถูกเฆี่ยนถูกดูหมิ่นก็ต้องไปถึงเส้นนั้นไปจนถึงภูเขาโกลโกธาและพระเยซูถูกตรึง สิ่งเหล่านี้เป็นการมอบหมายถึงการยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้ายอมรับสถานการณ์ที่พระเจ้า มอบให้กับเราให้เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์นั้นนะครับฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราเห็นอย่างนี้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการให้เรา มอบภาระสถานการณ์ที่ดีใจ เสียใจ ทนทุกข์อึดอัดลำบากของเราไว้กับพระเจ้านะครับในตรงนี้นะครับก็อยากจะให้มองเห็นภาพของภาระตรงนี้นะครับตรงนี้หมายถึงอาจจะหมายถึงสิ่งที่มันหนักๆมันยากๆเป็นความทุกข์บางครั้งเป็นความหนักอึ้งเป็นความทุกข์ที่บางครั้งไม่มีความชื่นชมยินดีเลยเป็นเรื่องที่เจ็บปวดยกตัวอย่างโยบเนี่ย โยบก็เป็นคนหนึ่ง ที่ลำบากแล้วก็ เจ็บปวดโดยที่ไม่รู้สาเหตุนะครับ แล้วก็ เป็นความทุกข์มหาศาลนะครับมันหนักด้วยตัวมันเองนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า แล้วไม่มีคำตอบในเวลานั้น นะแต่ว่าโยบไม่เคยต่อว่าพระเจ้านะครับเขาก็ยังยำเกรงพระเจ้าอยู่เสมอพระคัมภีร์หนุนใจให้เรามอบสิ่งเหล่านี้ไว้กับ พระเจ้านะ วันนี้พี่น้องหลายคนเนี่ยนะต้องหนีออกจากบ้านตัวเอง นะมันเป็นสถานการณ์ที่ลำบาก มองไป บ้านคนอื่นที่ไกลออกมาจากที่เขตแม่สายนะที่เกาะทรายที่เขตใกล้ๆแม่น้ำเนี่ยก็ จะเห็นว่าคนเหล่านั้นก็ขายของปกติทำงานปกติ ยังมีรายได้ปกติ แต่มองตัวเองบ้านของตัวเองน้ำท่วมไม่มีทางช่วยเหลือ ได้แต่ออกจากบ้านนะไม่งั้นก็จะอยู่ไม่ได้เพราะไฟไม่มี แล้วน้ำมันจะขึ้นสูงเรื่อยๆ มันจะลำบากการใช้ชีวิตก็จะยากลำบาก พระคัมภีร์บอกว่าให้เรามอบภาระเหล่านี้ ไว้กับพระเจ้านะความทุกข์ยากลำบากที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มอบไว้กับพระเจ้า ในคำว่ามอบภาระตรงนี้อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะหนุนใจเราเพราะว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากบางครั้งมันมาจากความบาปเนี่ย ภาระแห่งบาปหรือความเสื่อมทรามในตัวมนุษย์ซึ่งเป็นภาระที่หนักและก็น่ารังเกียจเนี่ย ท่านผู้เชื่อหลายคนนะเราคริสเตียนเราพี่น้องเราหลายคนอยากชนะความบาปแต่มันไม่ได้ไง มันสู้ไม่ไหวอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าในที่สุดมันไม่ไหวแล้วแต่ไม่รู้จะทำยังไงมอบสิ่งเหล่านี้ไว้กับพระเจ้านะครับมอบสิ่งเหล่านี้ไว้กับพระเจ้า ภาระที่เป็นมาจากบาป นะที่มันทำให้เรา กินไม่ได้นอนไม่หลับกุ้มใจกัดกร่อนเราเนี่ยเรามอบไว้กับพระเจ้าทางออกทางเดียวก็คือมองไปที่พระเยซูคริสต์ นะพระองค์เป็นผู้แบกภาระนี้ไว้แล้วก็ปลดบาปของเราบนไม้กางเขน เราสารภาพบาปกับพระเจ้าได้ ฉะนั้นเนี่ยให้เรามอบ เรื่องราวของเรา ทั้งที่ชื่นชมยินดีทั้งที่มันทนทุกข์ทั้งที่มันไม่แน่นอนทั้งที่มันทำให้เรารู้สึกกังวลใจมากๆเอาไว้กับพระเจ้า ทำไมล่ะด้วยสองสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่งเนี่ยนะครับพระองค์ทรงค้ำจุนเรา นะเพราะพระองค์จะทรงค้ำจุนเราคำว่าค้ำจุนเราตรงนี้นะครับหมายถึงพระเจ้าจะดูแล support เราช่วยเหลือเราในท่ามกลางความยากลำบากทั้งฝ่ายร่างกายและก็ฝ่ายจิตวิญญาณและทุกสิ่งที่จำเป็นพระองค์จะที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตเนี่ยทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณนะครับพระองค์จะประคับประคองเราจะช่วยเราใน ความยากลำบากทั้งปวงถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราก็จะเห็นพี่น้องหลายคนไม่น้องหลายคน ผู้ที่ถูกเขียนบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นโยเซฟดาเนียลไม่ว่าจะเป็นดาวิดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นโมเสสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมในช่วงของความทุกข์ยากลำบากไม่ว่าจะมาจากความบาปหรือมาจากน้ำพระทัยพระเจ้าที่ให้เกิดขึ้นเนี่ย พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเขาเสมอ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเขาเลยพระองค์ช่วยเขาพระองค์ให้เขามีทางออกเสมอเสมอผมยกตัวอย่างอับราฮัมเนี่ยนะครับก็ เขาไม่มีทางเลือกเพราะว่ากษัตริย์สนใจ ภรรยาของเขาและตอนนั้นเขากลัวเขาก็พูดว่านี่เป็นน้องสาว แต่พระเจ้าก็เข้าฝันกษัตริย์ให้กษัตริย์นั้นรู้ว่า นี่ไม่ใช่น้องสาวนี่เป็นภรรยา พระเจ้าปกป้องอับราฮัมถึงแม้ว่านี่เป็นความอ่อนแอถึงแม้ว่าเป็นความกังวลใจหรือความกลัว ทำให้ไม่ได้พูด ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่สุดคือการเป็นภรรยา แต่พระเจ้าปกป้องพระเจ้าช่วยไง การมอบภาระของเราไว้กับพระเจ้าพระเจ้าปกป้องพระเจ้าค้ำจุนพระเจ้าจะช่วยเราพระเจ้าจะปกป้อง เหมือนโยเซฟอย่างเงี้ยโยเซฟถูกขายไปเป็นทาสนะแล้วก็ไปอยู่บ้านโปทิฟาแล้วก็ถูกเข้าไปในคุกทุกสิ่งที่โยเซฟทำเนี่ยพระเจ้าอวยพร การงานของมือเขาในสิ่งที่เขาทำตลอด หัวหน้าของเขาเจ้านายของเขาก็วางใจแล้วก็ให้เขาดูแลหมดเลย พระเจ้าค้ำจุนเขาในท่ามกลางแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องมอบภาระของเราไว้กับพระองค์ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ในสถานการณ์ที่มันเต็มไปด้วยความกังวลใจ เหนื่อย นะ เครียดนอนไม่หลับมอบไว้กับพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเรานี่เหตุผลที่1เหตุผลที่2นะครับพระเจ้าจะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลยนะครับพระเจ้าจะไม่ให้คนชอบธรรมเนี่ยหวั่นไหว นะครับ คนชอบธรรมจะไม่ถูกเขย่าให้ล้มลงอย่างสิ้นเชิงหรือให้ล้มลงแบบถาวรเหมือนคนชั่วร้าย คนชอบธรรมอาจจะล้มลงอาจจะอยู่ในความยากลำบากเพียงหน่อยเดียวเวลาไม่ยาว ไม่เหมือนคนอธรรมนะถ้าเราไปอ่านบทที่55เนี่ยเราอ่านลงไปเราจะเห็นว่าสำหรับคนอธรรมพระเจ้าจะจัดการพระเจ้าไปพิพากษา และเขาจะไม่ได้กลับมาอีกแต่คนชอบธรรมไม่ใช่พระเจ้าจะไม่ให้คนชอบธรรมขอนแข็งไม่ชอบให้คนชอบธรรมหวั่นไหว พระองค์จะยังทรงช่วยเหลือเขา มันจะใช้เวลาไม่นานแต่เขาจะกลับมาได้ นะ เราดูสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ทั้งหมดโยบในที่สุดก็กลับมาได้พระเจ้าคืนครอบครัวให้พระเจ้าคืนทุกอย่างให้แล้วก็มากยิ่งกว่าเดิม โยเซฟที่ถูกขายไปเป็นทาสสุดท้ายก็กลับมาได้อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นพระพรช่วยเหลือชีวิตทั้งคนอียิปต์ทั้งคน คานาอันแล้วก็ คนอิสราเอลด้วย นะพระเจ้าทรง ไม่ให้คนชอบธรรมคลอนแคลน พระองค์จะ ให้ใช้เวลาช่วงเดียวเองนะครับดังนั้นการทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์ก็ไม่ยาวนะอดทนนะการที่เราน้ำท่วมเราต้องย้ายบ้านหนีก็ไม่อย่าพึ่งไปต่อว่าพระเจ้าพระเจ้าให้เราอดทนแล้วขณะที่ยากลำบากเราเองต้องสำแดงความเชื่อในพระเจ้า มอบไว้กับพระองค์พระองค์จะช่วยเรานะครับคำว่าพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลยเนี่ยสามารถแปลได้ว่าพระองค์จะไม่ทรงให้คนชอบธรรมเนี่ยถูกทำให้หวั่นไหวถูกทำให้คลอนแคลนนะครับ ความจริงในความทุกข์ยาก ที่มันหนักๆเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำเป็นสาเหตุทำให้หลายคนเลิกเชื่อหรือสงสัยในพระเจ้าหรือทิ้งความเชื่อที่ตนมีอยู่ แต่ในที่สุดเนี่ยพระเจ้าจะไม่ยอมให้ความลำบากนี้เนี่ยทำให้พวกเขาหวั่นไหวไปจากความเชื่อในพระเจ้า ไม่ว่าจะโดยฝีมือของมนุษย์ หรือธรรมชาติหรือซาตาน นะครับ คนคนนั้นที่เชื่อในพระเจ้าจะไม่หลุดจากสถานะฝ่ายวิญญาณที่เขาได้รับจากพระเจ้าเช่นเขาเป็นบุตรของพระเจ้าไม่มีทางหลุด เขาอยู่ในความรักของพระเจ้าอาจารย์เปาโลบอกไม่มีอะไรทำให้เขาขาดจากความรักของพระเจ้าในโรมบทที่8 คือในความรอดอยู่ในพระหัตถ์ของพระเยซูคริสต์ก็ไม่มีทางหายไปเพราะว่าเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระคุณเป็นของพระเจ้าความรักที่พระเจ้ารักเราก็เป็นมาจากพระเจ้าพระสัญญาแห่งพระคุณก็มาจากพระเจ้าความชอบธรรมที่เรามีก็มาจากพระเจ้าการเป็นบุตรของพระเจ้าก็มาจากการยอมรับของพระเจ้าฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรามันขึ้นอยู่กับพระเจ้าและพระองค์จะไม่ยอมให้ เหตุการณ์เหล่านี้ความทุกข์ยากลำบากเหล่านี้ทำให้เรา หวั่นไหวถูกทำให้หวั่นไหวแล้วก็หลุดไปอ่ะความรู้สึกของเราจะหลุดไปแต่มันไม่หลุดนะครับเราต้องเข้าใจความจริงซาตานจะหลอกเราว่าเราอ่ะพระเจ้าไม่รักไม่จริงครับพระเจ้ารักเราจริงๆนะครับนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้สัญญาว่าเป็นคำสัญญาที่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระเจ้าจะค้ำจุนเราพระเจ้าจะไม่ยอมให้เรา คลอนแคลนหรือหวั่นไหวเพราะพระเจ้าจะรับผิดชอบพระองค์จะ support พระองค์จะปกป้อง และพระเจ้าจะไม่ให้เราหลุดจากความรักของพระองค์ พระเจ้าจะยืนยันพระคุณและความรักของพระเจ้าต่อเราฉะนั้นเรามอบ ภาระของเราน้ำพระทัยพระเจ้าที่ยอมให้เราทุกข์ยากเนี่ยไว้กับพระเจ้าน้ำพระทัยพระเจ้าที่ให้เราชื่นชมยินดีไว้กับพระเจ้าเรามอบความหวังใจของเราไว้กับพระองค์ พระเจ้าจะช่วยเราและให้เราผ่านจากสิ่งเหล่านี้ไปได้นะครับฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในความยากลำบากให้เราคิดถึงพระสัญญาของพระเจ้าอันนี้และอยากให้เราไว้วางใจในพระเจ้าเสมอๆนะครับเราอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าครับขอบคุณพระองค์ที่เมตตาอธิษฐานเผื่อคนที่อยู่ในความยากลำบากไม่ว่าจะน้ำท่วมก็ต้องหนีภัยน้ำฝนตกที่หนักมากขอพระเจ้าช่วยเขาแล้วก็คนที่อยู่ชายแดนที่อยู่ทางเขมรที่มีการต่อสู้กันขอพระเจ้าทรงช่วยหรือแม้แต่คริสเตียนที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ในสงครามขอพระเจ้าทรงเมตตาเขาที่เขาจะมอบ สถานการณ์ของเขาไว้กับพระองค์ภาระที่ยากที่หนักของเขาไว้กับพระองค์เราเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงค้ำจุนเขาพระองค์จะไม่ทำให้เขาไม่ยอมให้เขาคลอนแคลนพระองค์จะไม่ให้เขาหวั่นไหวเพราะพระเจ้ารักเขาพระองค์ตายเพื่อเขาพระองค์ทนทุกข์เพื่อเขาและพระองค์ชัยชนะเพื่อพวกเขาด้วย ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราทุกคนที่จะหวังใจในพระองค์เสมอๆเราขอบคุณพระองค์เราฝากทุกๆคนไว้กับพระองค์ ที่เชื่อวางใจในพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายนะครับที่เราจะยังรักษาความเชื่อของเราเพราะพระเจ้าของเราดีจริงๆนะครับสวัสดีครับ